มีเงินแต่ไม่มีเวลาฟังคลิปนี้ค่ะ เมื่อหลาย ๆ วันก่อนนะคะ จะได้ยินเรื่องราวของนักธุรกิจคนหนึ่งค่ะ เป็นผู้ประกอบการนะคะ ซึ่งเขามีธุรกิจที่ค่อนข้างใหญ่โตเลยแหละ ขายดีแล้วก็ยุ่งมาก ๆ ค่ะ แต่สิ่งหนึ่งค่ะที่เขาแบบรู้สึกไม่ดีแล้วก็มันติดอยู่ในใจเขาก็คือ เขายุ่งมากจนกระทั่งไม่มีเวลาให้กับลูกค่ะ แล้วลูกก็แบบยังเล็กอยู่อ่ะเขาก็อยากที่จะเป็นคนที่ดูแลลูก จอยอยากเข้าใจเรื่องนี้แบบสุดๆค่ะ แล้วจอยก็เชื่อว่าผู้หญิงทุกคนคนที่เป็นแม่ เราต่างก็อยากที่จะเลี้ยงลูกเนาะ เราต่างก็อยากที่จะเป็นคนดูแลลูกด้วยตัวเอง แต่ว่าด้วยสถานการณ์หรือด้วยหน้าที่การงานอะไรหลาย ๆ อย่างค่ะ มันทำให้บางทีเราก็ไม่สามารถ แต่วันนี้จะอยากจะเล่าเรื่องหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องของจอยเองค่ะ คือจอยเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่มีแบบเขาเรียกอะไรดีอะ มีเป้าหมายหรือว่ามี priority ในชีวิตเลยคือ ถ้าจอยมีลูก จอยจะเลี้ยงลูกเองไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก่อนหน้านี้จอยเคยเป็นโบรกเกอร์นะคะ เป็น marketing ในบริษัทหลักทรัพย์ค่ะ แต่ว่าหลังจากที่จอยมีลูกค่ะ จอยเลิกทำงานประจำเพื่อจะเลี้ยงลูก จอยไม่ได้กำลังบอกว่า แบบที่จอยทำคือถูก แบบที่คุณทำที่คุณต้องออกไปทำงานหากิน ไม่ได้เลี้ยงลูกมันผิด จะไม่ได้บอกแบบนั้น เพราะชีวิตคนเราค่ะ มันต่างมีเส้นทางไม่เหมือนกัน มันต่างแบบมีข้อจำกัดในชีวิตที่ต่างกัน แต่ทีนี้ถามว่าเฮ้ยการที่จอยเลือกที่จะเลี้ยงลูกเอง แสดงว่าจอยมีคนเลี้ยงใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ค่ะ เพราะอีกสิ่งหนึ่งในชีวิตของจอย ที่จอยตั้งไว้เป็นกฎเหล็กอีกเช่นเดียวกันก็คือ ฉันจะดูแลตัวเอง จอยไม่เคยคิดจะพึ่งพาใคร จอยคิดว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นค่ะ จอยก็ต้องหาเงินเลี้ยงตัวเองค่ะ จอยจะไม่แบมือแล้วก็รอให้ใครมาเลี้ยงค่ะ เพราะมันทำให้อำนาจในชีวิตเรามันลดลง จอยเลือกทุกอย่างที่จอยต้องการ ทีนี้เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตจอยล่ะ จะต้องเลี้ยงลูกแล้วจอยก็ต้องหาเงินด้วย จะขายออนไลน์ค่ะ มาตั้งแต่10กว่าปีที่แล้ว จะเห็นออนไลน์เนี่ยเป็นช่องทางที่ทำให้จอยได้ทุกสิ่งที่จอยต้องการ มันคือสิ่งที่เป็น priority เนอะอาจจะไม่ได้เรียกว่าทุกสิ่งที่ต้องการ แต่มันเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตที่เราอยากให้มันเป็นอะไม่เขาเรียกว่าเป็นกฎเหล็กอะค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นทั้งสองสิ่งนี้ฉันต้องได้ เพราะฉะนั้นจะก็เลยเลือกออนไลน์ค่ะ จะเข้าสู่โลกออนไลน์นำเข้าสินค้ามาขายตั้งแต่ปี 2010-2011 จะเปิดเพจขายตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ และจอยก็เห็นออนไลน์เป็นช่องทางที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่มีความต้องการแบบจอยอยากมีเงินเอง อยากเลี้ยงลูกด้วยค่ะจะอยู่กับลูกตลอด 24 ชั่วโมงเลย ตอนที่จอยขายของจะนำเข้าของมาขาย ต้องไปเขาเรียกอะไรนะ ไปโกดังอ่ะไปเอาของเพราะนำเข้าไง ก็ไปด้วยกันค่ะ ลูกก็นั่งข้างๆค่ะ นั่งคาร์ซีทไปด้วยกันเนี่ย ไปส่งของไปไปรษณีย์ไปด้วยกันหมดค่ะ อยู่ด้วยกันตลอดเวลา ซึ่งมันเป็นสิ่งที่จอยภาคภูมิใจค่ะ มันเป็นสิ่งที่แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ย เราทำได้ว่ะ แล้วเราก็เลี้ยงดูตัวเอง เพราะฉะนั้นจริงๆวันนี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นแม่ที่ต้องไปทำงาน ไม่ว่าคุณจะเป็นแม่ที่เลี้ยงลูกเอง หรือคุณมีธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่ สิ่งหนึ่งที่จอยอยากจะฝากเอาไว้นะคะ ก็คือคุณมีอะไรที่มันเป็น priority คุณให้อะไรเป็นสิ่งสำคัญในชีวิต ถ้าคุณสามารถที่จะจัดลำดับความสำคัญ คนเรามันไม่เหมือนกันเนาะ อย่างจอยอะจอยให้ลำดับความสำคัญของการเลี้ยงลูก แล้วก็การหาเงินเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้วิธีแล้วก็ทางออก อย่างวันนี้จะเป็นครูออนไลน์ วันนี้ลูกจะโตแล้วนะ 11 ขวบกับ 9 ขวบแล้ว แต่จอยก็ยังได้อยู่กับเขาค่ะ เพราะจะเป็นครูออนไลน์ไง เพราะจะอยู่ตรงนี้ไง เราไปรับไปส่งเขาทุกวันค่ะ นี่คือสิ่งในชีวิตหนึ่งสิ่งหนึ่งในชีวิตเลย คือจอยแบบไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ ฉันจะขับรถรับส่งลูกไปโรงเรียน เพราะในระหว่างที่อยู่ในรถเราได้คุยกับเขา เราได้มีปฏิสัมพันธ์ เราได้พูดกับเขาเนี่ย ได้เล่นกับเขาเนี่ย เนี่ยค่ะ คือความสุขของคนเป็นแม่ แต่ว่าวันนี้อะไรคือ priority ในชีวิตของคุณ อะไรคือเรื่องสำคัญหรือว่าสิ่งสำคัญในชีวิตของคุณ ลองใช้เวลาในการคิดแล้วก็ทบทวนดูค่ะ จะเชื่อว่าถ้าคุณรู้ว่าสิ่งสำคัญในชีวิตคุณคืออะไร คุณจะสามารถหาวิธีการที่จะสามารถจัดการเพื่อให้ได้ในสิ่งนั้นมาได้ แต่ปัญหาของคนก็คืออย่างที่จอยบอกว่าคุณไม่รู้ค่ะ ว่าสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุดในชีวิตอะมันคืออะไรกันแน่ ลองกลับไปคิดดูนะคะ และถ้าเกิดว่าใครได้คำตอบว่าอะไรเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของคุณ เป็นกฎเหล็กเป็นสิ่งที่คุณต้องเอามาให้ได้ ลองพิมพ์มาคุยกันในคอมเมนต์นะคะ ใครที่เป็นแม่แบบจอยบ้างนะคะ ลองพิมพ์มาคุยกันหน่อย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูจอย Business Expert ค่ะ บ๊ายบายค่ะ